กับการแสดงชุดที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ one two three ลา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 สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะค่ะค่ะ
จ้าส
อ๋ออ๋อจ้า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 
ิ ในวันนี้
นี่
ทุกทุกท่าน
ท่าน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 
จะได้พบโชว์สุดอลังการ
การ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 
พร้อมหรือยัง
ยัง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  พร้อมพร้อมค่ะพร้อม
พร้อมสิ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เสียเวลา
เวลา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 
ลาลา
ขอเชิญพบกับโชว์ สุดอลังการ
การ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 
Little Red
เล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 
Riding Hood
โอ้โห
ขำๆหยอกเล่นมันเป็นแค่ท่าเต้นชีวิตจริงฉันเรียบร้อย
เธอเป็นผู้หญิงที่หลายอารมณ์ บางทีก็หัวเราะ ดังขึ้นไปอีก บางครั้งก็ร้องไห้ บางครั้งก็เธอมีความสุขเธอก็เต้นโลด เธอก็ร้องไห้ แล้วก็เต้นไปด้วยพร้อมๆกัน
คนบ้าเลยเต้นด้วยร้องไห้ไปด้วย ขอเสียงกรี๊ดดังให้คนที่สวยที่สุดในโลก พี่เป็นใครอะ
แต่งตัวนี้น่าจะรู้ว่าตัวหรือเปล่าว่าน่ารักอ่ะ
เขาบอกว่าน่ารักหนูน่ารักมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
ที่บ้านมีกระจกป่ะ
ทุบทิ้งหมดเลยค่ะ
จังหวะเป๊ะ
พี่สองคนต้องการอะไรอ่ะ
มีของมีค่าส่งมาให้หมด
ก็หนูนี่ไง มึงไม่กลัวกูเลยใช่ไหม
ถึงคำถามถามว่ากลัวไหม
ตอบได้เลยว่า ความสุขสุข
อินมากเข้าไปลึกๆเข้าไปลึกๆใช่ลึกๆไปลึก
เดินอยู่กลางลมฝน
ๆฝนก็มา
ก็ถึงขั้นนี้เลยเหรอ
เอาอะไรไปสู้เขา
ขนาดนี้เลยคือมีน้ำเมียด้วยเหรอ
สวัสดีจ้า
อุ้ยสวัสดีว้าว คุณฉีดปวกไปที่ปวกมากินไหม
บ้าหรือเปล่าปลวกที่ไหนจะมาสวยแบบนี้
มันไม่ยุติธรรมซะเลย ช่วยฉันหน่อย
ไหนลองเล่าให้ฟังซิว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว ฉันเห็นชีวิตของเธอแล้วมันน่าสงสารเหลือเกินฉันเลยอยากจะช่วย
โอ้โหก่อนจะช่วยฉันนะช่วยสภาพตัวเองก่อนดีไหม
นี่เธอถ้าปากหมาแบบนี้ฉันไม่ช่วยเธอแล้ว
เดี๋ยวสิช่วยฉันหน่อย
เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้วจะช่วยเจ้าเอง
วิชาเพลงมวยนารีมีสิบกระบวนท่าด้วยกัน
โอ้โห จังหวะ
คุณเป็นใครคะ เออ คุณคะทำไมเล็บคุณยาวจังคะ
อ๋อ ก็ก็ไม่นี่ค่ะธรรมดาค่ะ
คุณคะ ทำไมหน้าคุณแปลกจัง
ที่หน้าเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าเรามันแพ้คอลลาเจน
เอาจริงๆหน้าแพ้คอลลาเจนหรือแพ้ฟอร์มาลีน
ผมเตรียม
ตายเลยนะ
มันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหน
มึงอยู่ไหน
เจอนะ เจอนะกูจะ กูจะ ไม่ยั้งเลย มึงอยู่ไหน
มึงกับพี่ สบายกับกูได้ไหม มึงไม่เห็นกูอ่ะ
ขอโทษค่ะ
หยุดก่อน ฉันมีเพื่อนอยู่สองคน เก่งมาก ต้องไปตามมาช่วยแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ